พบชั้นบรรยากาศครั้งแรก รอบดาวเคราะห์ GJ หนึ่งหนึ่งสามสอง บี นี่นับเป็นก้าวสำคัญในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก เมื่อนักดาราศาสตร์ตรวจพบบรรยากาศรอบดาวเคราะห์ดวงอื่น นอกเหนือจากโลกของเราเป็นครั้งแรก ทีมงานจากมหาวิทยาลัยในสหราชอาณาจักรได้ค้นพบดาวเคราะห์ GJ หนึ่งหนึ่งสามสอง บี ซึ่งมีขนาดประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่าของโลก และห่างจากกลุ่มดาวเวล่าไปราว สามสิบเก้า ปีแสง ดาวเคราะห์คล้ายโลกดวงนี้โคจรรอบดาวแคระแดงที่มีขนาดเล็กกว่า เย็นกว่า และสว่างน้อยกว่าดวงอาทิตย์ของเรา เชื่อว่าดาวเคราะห์ที่ถูกขนานนามว่าซูเปอร์เอิร์ธดวงนี้มีบรรยากาศซึ่งเต็มไปด้วยน้ำหรือก๊าซมีเทน หรือทั้งน้ำทั้งมีเทนอย่างหนาแน่น นักวิทยาศาสตร์เผยว่ามีความเป็นไปได้ที่ GJ หนึ่งหนึ่งสามสอง บี เป็นดาวที่มีน้ำและมีชั้นบรรยากาศที่เป็นไอน้ำร้อนระอุ ด้วยอุณหภูมิพื้นผิวที่ สามร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ทำให้ดาวดวงนี้ไม่สามารถเป็นที่อยู่อาศัยได้ เนื่องจากสิ่งมีชีวิตบนโลกสามารถทนความร้อนได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียสเท่านั้น นักวิทยาศาสตร์ยังคงต้องศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ GJ หนึ่งหนึ่งสามสอง บี ต่อไป ด้วยความช่วยเหลือจากการใช้เครื่องมืออย่างเช่นกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิล กล้องโทรทรรศน์ขนาดใหญ่ของ อี เอส โอ และกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บ